จะมีใครทายถูกบ้างว่ารอยเชื่อมทั้งสองฝั่งนี้ฝั่งไหนเป็นการเชื่อมแบบใช้ก๊าซ ซี โอ ทู แล้วฝั่งไหนเป็นการเชื่อมแบบ flux core ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าใครจะทายถูกบ้างถ้างั้นคลิปนี้เราก็จะมาดูความแตกต่างระหว่างการเชื่อมทั้งสองแบบกันเลยนะครับโดยที่เราก็จะใช้ตู้เชื่อมตู้เดียวกันเลยเวลาที่เราไปซื้อตู้เชื่อมนะครับเราก็จะต้องบอกเขาว่าผมอยากได้ตู้เชื่อม mix ที่เชื่อมได้ทั้งแบบใช้ก๊าซ ซี โอ ทู และก็เชื่อมแบบ flux core ครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทก็แล้วแต่คุณภาพนะครับโอเคเราไปดูความแตกต่างระหว่างการเชื่อมทั้งสองแบบกันดีกว่าครับผมไปก่อนไปขอสักกึ๊บก่อนแล้วกัน ข้อแตกต่างแรกเลยก็คือลวดเชื่อมนะครับเราจะต้องใช้ลวดของใครของมันนะครับตัวลวด flux core นะครับผมก็จะเป็นสีตะกั่วแบบนี้นะครับถ้าเป็นลวดเชื่อมแบบใช้ ซี โอ ทู นะครับสีมันก็จะออกคล้ายๆสีทองแดงแบบนี้นะครับผม ข้อแตกต่างข้อที่สองก็คืออุปกรณ์นะครับการเชื่อมแบบ ซี โอ ทู ก็จะใช้ก๊าซ ซี โอ ทู ในการปกคลุมแนวเชื่อม มันก็ต้องมีถังก๊าซนะครับราคาถังก๊าซก็ประมาณ สามถึงห้าพัน บาทนะครับส่วนราคาก๊าซนะครับก็จะประมาณห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็มีตัวเกจสำหรับวัดแรงดัน ซี โอ ทู แล้วก็อุ่นก๊าซด้วยนะครับข้อที่สามพออุปกรณ์มันต่างกันต้นทุนการผลิตมันจึงต่างกันนะครับผมตัว flux core มันก็จะมีควันเยอะกว่าเวลาที่เราเชื่อมนะครับแล้วก็มีสะเก็ดไฟค่อนข้างเยอะแตกกระจายถ้าใครกลัวสะเก็ดไฟเนี่ยอาจจะเชื่อมไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวเม็ด spatter ก็คือเม็ดสะเก็ดไฟนี่แหละครับผมเกาะอยู่ตามชิ้นงานค่อนข้างเยอะเราจะต้องมาทำความสะอาดชิ้นงานหลังจากที่เราเชื่อมแล้วนะครับผมในขณะที่การเชื่อมแบบ ซี โอ ทู นะครับควันก็จะน้อยกว่าแล้วก็สะเก็ดไฟน้อยกว่าเชื่อมได้นิ่มรอยเชื่อมสวยข้อที่ห้าการเชื่อมแบบ ซี โอ ทู นะครับด้วยความที่มันมีถังก๊าซมันก็จะเคลื่อนย้ายลำบากนะครับผมเพราะว่าถังก๊าซเนี่ยหนักหลายสิบกิโลเหมือนกันนะครับผมยกทีนี่หลังแอ่นเลยครับเอาคร่าวๆแค่ห้าข้อพอนะครับผมแค่นี้ก็พอจะรู้แล้วว่าใครจะใช้การเชื่อมแบบไหนให้เข้ากับงานของตัวเองนะครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่าใครทายถูกบ้างครับรอยเชื่อมนี้นะครับผมเชื่อมโดยการใช้การเชื่อมแบบ flux core นั่นเองส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเชื่อมแบบใช้ก๊าซ ซี โอ ทู นะครับความแตกต่างก็จะชัดเจนนะครับเห็นเม็ด spatter ไหมติดชิ้นงานอยู่นะครับส่วนตัวขาวๆที่ติดอยู่ด้านบนนี้ก็คือควันของการเชื่อม flux core นะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเยอะกว่าข้างนี้ไม่มีเลยเห็นไหมครับผมแล้วก็รอยเชื่อมมันจะเนียนกว่านะครับผมนี่เป็นไงครับผมต้องมีคนทายถูกเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ผมดูคลิปผมมาหลายคลิปแล้วต้อง ทายถูกแน่นอนนะครับผม